ต้อนรับพี่นัขึ้นมาบนเรือเอรือแล้าจะต้อนรับเองไงโอ้โหอาหารต้อนรับพี่เลยไม่จะบอกนะพี่จะให้หนูกินเหล้าโถกิน